ร่วมสร้างสรรค์ความดีโดย ตู้เย็นโตชิบ้าเคิร์ฟไลท์ ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
เช้าของวันที่สองในบ้านความดีน้องๆได้มีโอกาสไปใส่บาตรที่วัดสุคันธาวาสก็อยู่ละแวกใกล้เคียงนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านความดีครั้งนี้ครับ
หลังจากพระท่านฉันอาหารเช้า คราวนี้ก็มาถึงคิวของน้องๆกันบ้าง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ดังนั้นก่อนจะต้องไปทำกิจกรรมต่อไป ตอนนี้ขอเติมพลังกันก่อน ท่าทางจะมีความสุขกับอาหารมากเลยนะครับคุณผู้ชมดูสิครับ
หลังจากที่เติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเขาก็ได้เดินทางมาพบกับวิทยากรระดับประเทศนั่นก็คือดรวรพัฒน์ผู้เจริญอดีตวิศวกรองค์การนาซาที่เขาหันมาศึกษาธรรมะอย่างจริงจังจนค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับน้องๆจะได้เรียนรู้อะไรจากดรวรพัฒน์กันบ้างไปชมกันเลยครับ
การจะทำตัวเป็นคนดีนี่ไม่ง่ายนะ ต้องผ่านด่านเยอะหนึ่งหมั่นไส้ใช่ไหมเองดีมาจากไหนวะอะไรก็สองดีจริงบอกว่าจัดฉากก็เปล่าโดนอัดอยู่เรื่อยเรื่องธรรมดาสุนทรียะสนทนาเป็นชื่อหนึ่งภาษาไทยกันนะบางทีเขาเรียกสุนทรียะสนทนา หลักการมันง่ายๆนะอันที่หนึ่งนะพูดทีละคน ห้ามแย่งกันพูดอันที่สองนะฟังแล้วไม่ต้องหาข้อสรุปไม่ต้องตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะคืออยากมาฟังว่าเธอคิดอะไร เธอรู้สึกอะไร เนาะเธอต้องการอะไรพอแล้วเพราะว่า dialogue เนี่ยพอออกจากวงไปแล้วต้องไปทำงานจริงแล้วกลับมาเข้าวง dialogue แล้วกลับไปทำงานแล้ว dialogue สมมติจะให้กิจกรรมเธอทำนะ เช่นไปเก็บขยะเนี่ยพอเสร็จแล้วก็จะกลับมา dialogue ว่าเราเรียนรู้อะไรจากการเก็บขยะเรารู้สึกยังไงนะแล้วเราจะประยุกต์ใช้อะไรเนี่ยนั้น dialogue จะสลับกับการลงมือทำทำแล้วก็ dialogue ก็สลับกันสลับกันสลับกันห้าม หก บี B ตัวที่หนึ่งคือห้ามบี้ ใบ้โบยบล็อก blame และสุดท้ายเบิ้ลเบอร์สุดท้ายเบอร์หกนี้ทำลายชาติได้เลยนะ เป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวที่สุดของประเทศไทยเป็นพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ก็คือเรื่องของการแซวกันภาษาโบราณเขาเรียกว่ายกตนข่มท่าน เราไปทำลายศักยภาพที่ดีงามของคนอื่นหมดเลย หรือดูถูกคนด้อยกว่าดูถูกคนพิการดูถูกคนแก่ดูเหยียดผิวอันที่สี่คืออย่าขัดคอเขาหรือพอเขาพูดก็ทำไมครับ <laughs> หน้าอย่างแก แล้วก็ไม่ได้หรือไม่ก็นิสัยไม่ดีกูจะพูดแทนมึงเงียบๆกูอย่าอย่าไปทำนะข้อห้าเออไม่ต้องตัดสินถูกผิดเนี่ยแม้แต่เจอพี่น้องอิสลามมุสลิมเนี่ยจะก็ไม่ตัดสินนะ ก็เห็นก็จบแค่นี้เองก็เขาก็เป็นเพื่อนเราแค่นั้นเองก็จบไม่ต้องไปตัดสินสุดท้ายเฉลียวใจอ่า เอะใจอาจารย์จะบอกว่าคนเราเนี่ยมันมีนิสัยหลักๆอยู่สี่นิสัยอ่าแล้วนะ มันชื่อหัวข้อสัตว์สี่ทิศ คนนิสัยแบบทิศเหนือเขาเรียกว่าพวกกระทิงกระทิงเนี่ยมีนิสัยมุ่งมั่นกัดไม่ปล่อยไม่เสร็จไม่เลิกโอเคตัวมานะตัวต่อมานะอินทรี อินทรีอยู่ทิศตะวันออกเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ถามอะไรตอบได้ทุกเรื่องแต่ทำไม่เสร็จลึกๆสักอย่างหนึ่งเคยเจอเพื่อนแบบนี้ไหมโปรเจกต์เยอะมากเปลี่ยนแปลงวันละร้อยหนหนูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทูตถ้าส่งกระทิงไปเจรจามีอะไรเกิดขึ้นครับอ่าเป็นเรื่องเลยครับเป็นเรื่องนะฮะส่งหนูไปก็จะไม่ทะเลาะกันแต่ก็ไม่รู้มาคุยเรื่องอะไรหนูก็ลืม หมีชอบการซ้ำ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 ไม่เปลี่ยนแปลงชวนหมีไปเที่ยวหมีไปไหมหมีจะขออยู่บ้านคุยกับหมีเขาจะคุยเรื่องอะไรกับเราเขาเราคุยกับหมี เรื่องที่เขาชอบเท่านั้นถ้าไม่ชอบเขาไม่สนอ่ะโอเคนะไดล็อกจะเริ่มขึ้นแล้วนะกติกาคือหนึ่งพูดทีละคนห้ามสอดกันฟังให้จบนะหัวข้อคืออันนี้ครับหัวข้อจงเล่าให้เพื่อนฟังว่าเพราะเหตุผลใดเราจึงคิดว่าเราเป็นสัตว์ตัวนี้นี้นี้
การที่น้องๆได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตนเอง รู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็งที่มีอยู่ในตัวตนผ่านบุคลิกของสัตว์ทั้งสี่ประเภท จะเป็นการเปิดประตูให้รู้จักหันกลับมาเรียนรู้ และพัฒนาตนเองและมีความสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เป็นสัตว์ประเภทไหน อินทรีหมี กระทิง หรือหนูล่ะครับ
คือเราสี่คนเวลาทำโปรเจกต์นะอาจารย์เชื่อว่าถ้าเราแบ่งกลุ่มกันดีๆนะได้สัตว์สี่ตัวครบเนี่ยง่ายแต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ ก่อนจากกันเนี่ยอาจารย์อยากให้กระทิงจำคาถาวิธีทำให้กระทิงนิสัยเปลี่ยนนะในพระไตรปิฎกหรือในอะไรก็แล้วแต่ในหลายๆศาสนาก็จะพูดถึงว่าพวกพวกเธออยู่กลุ่มโทสะคือขี้โมโห วิธีแก้ก็คือ ทำบุญเยอะๆหมีวิธีแก้นะหมีนี่ต้องเดินทางท่องเที่ยวบ่อยๆนะโลก อย่าอยู่ที่เดิมฟังนิทานชาดกบ่อยๆเกี่ยวกับบุคคลสำคัญเกี่ยวกับประวัติพระศาสดาเนี่ยหมีต้องใช้แล้วจะนิสัยจะดีขึ้น อินทรีย์ยากที่สุดนะอินทรีย์นี่ต้องนั่งสมาธิภาวนาเยอะที่สุดอย่างโปรเจกต์พวกเธอเข้ามาก็ดีกันทุกคนนะนะก็รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยยังไงอะไรเงี้ยนะอ่าโอเคความหวังอาจารย์อยู่ที่พวกเราทุกคนจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้เนี่ยจิตวิญญาณเราต้องแน่นก่อนนะ อย่าไปแก้ปัญหาหรือผ่านอุปสรรคด้วยจิตใจที่แค้นใคร ต้องไม่ หก บี ต้องไม่ หก บี ต้องไม่เกลียดใครเลย ไม่เกลียดศาสนาไหนเลย รักทุกคนจริงๆ
เอาละครับเมื่อน้องๆเขาเข้าใจแล้วนะครับว่าตัวเองเป็นแบบไหนแล้วเพื่อนเป็นประเภทอย่างไร ก็น่าจะทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงนั้นไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วงหน้าครับ
ต่างก็มีอีโก้ใช่ไหม ฉันก็เก่ง ฉันก็เจ๋ง ฉันก็แน่ ความคิดฉันต้องวิเศษที่สุด ถ้าไม่เอาความคิดฉันแล้วจะเอาความคิดใคร
เราก็มาฉุกคิดว่าอ่ะนะในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้ว สิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้ก็คือ เราก็ควรที่จะมารวมกันดีกว่า ดีกว่า ถ้าคือแตกแยกไปก็ไม่ได้อะไรกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เกิดการทะเลาะกันนะครับ ว่าทำไมไม่ฟังความคิดของฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ